เนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ ที่เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ยาวถึงตรงนี้แล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้นคือบ้านหลังเดียวกัน เดี๋ยวเราจะเดินทะลุจากซอยตรงบ้านเราตรงนี้ไปค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆปาค่ะ ไปกันเดี๋ยวอีกประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวเราได้เวลาเจอ realtor แล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปดูบ้านหลังนั้นนะ เดี๋ยวตื่นเต้นอยากไปเห็นอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรราคามันถึงได้แบบว่าแพงขนาดนั้นน่ะแน่ใจนะคะว่าเขาจะให้ถ่ายไหมข้างในแต่ว่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตดูก่อนนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาฝนก็ใกล้จะมาพายุก็ใกล้จะมาแล้วนะคะ นะคะ
This is really a big house. So just the two of you guys here? Do you get scared at night? No, because I
Wow. This three stories. I love the breeze. Koi fish. ปลาคาร์ฟด้วยค่ะ
And it's remaining a very good building.
So this one is for the sunset. This wing, you see beautiful sunset. And on this side, you see sunrise. What a feature. Wow.
It's more beautiful there.
More beautiful on this side. All right. So let's do this.
อันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับ staff แล้วก็มี gate อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มี alarm ด้วยเผื่อแบบใครกระโดดขึ้นบ้านอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเป็น Moroccan and like นี่ก็เป็น wood อันนี้ก็เนี่ยค่ะ โอเค พอเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนี้ จริงๆ พอเข้ามาแล้วไม่รู้สึกน่ากลัวเหมือนที่คิดเนี่ยค่ะสามชั้นนะดูเหมือนจะมีแค่สองชั้น
Here's the sunrise.
This is the sunrise, okay. And you have the fully equipped gym over there.
View is not optimum today, yeah, but you can imagine
The pool is good, but the view. Oh, see, when we walk down here sometimes, this is what we see. And you get to see the view over there. And our neighbors right here get to see this.
The good part here is also that the land in front of you is not construction land.
มีจิมอยู่ตรงนี้ค่ะ มีทุกอย่างเลย เหมือนเป็นโรงแรมมากกว่าเป็นบ้าน แล้วก็จะเห็นแบบวิวอย่างเงี้ย fully equipped
So you see Technogym, I think it's same in America as well, yeah?
มีทุกอย่างเลย
So Technogym is a good.
เนี่ยค่ะ อันนี้ประตูอาจจะทะลุได้ไม่แน่ใจ แล้วก็มีซอน่า มี
โอ้ Wow.
Today we got a nice breeze, huh?
Oh, we walked right here before. So you can, oh my goodness.
But that's the good part because actually you're just on the top of a hill. So the wind, if it comes from the east side or the west side,
ค่ะ อันนี้บ้านคนจีนที่พูดถึงใช่ไหมคะ แล้วบ้านที่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ตรงนี้เราจะเดินมาตลอดเนี่ยค่ะที่เดินมาแล้วตรงบ้านที่อยู่เนี่ยเขาจะมี private beach อยู่ข้างล่างนั่นคือหาดมาลาตีนะคะ ถ้าใครเคยมาสมุยเนาะ แต่ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นที่ที่แบบว่าไม่มีใครสามารถซื้อได้ เพราะฉะนั้นบ้านหลังเนี้ย ก็จะเป็นแบบว่าหนึ่งเดียวในสมุยที่แบบว่าไม่มีอะไรที่จะมาสร้างบังหน้าวิวได้อีกต่อไปแล้วอะค่ะ แล้วนั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็น kiddie pool นะคะ kiddie pool ซึ่งถ้าเป็นปกติเอาตามความคิดเห็นของพี่นะ ถ้าตามปกติของพี่เนี่ยพี่อยู่ไต้หวันมาก่อนใช่ไหมแล้วก็อยู่ไต้หวันอยู่เป็นแต่ว่าตอนเนี้ยพี่ติดโควิด ซึ่งไต้หวันเนี่ยราคานี้เลยนะคะ เราจะได้บ้านแค่2ชั้น แล้วก็จะประมาณแค่ถ้าเป็น square feet ก็อาจจะประมาณแค่ 3,000 square feet แค่นั้นนะคะแต่ราคาก็อยู่ประมาณที่ 150 ล้านนี่ที่ไต้หวันค่ะ แต่ที่นี่คือตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 130 ล้านนะคะ และ 3 ชั้นมีสระว่ายน้ำสอนเดี๋ยวก็ดูกันเอาเองอ่ะพี่ว่าถ้ามีเงินก็คุ้มเอาถ้าต่อได้อีกถ้าสัก พี่ว่านะ 90 ล้าน100 ล้านอ๋อถ้าใครมีเงินนะคะ แต่ว่า อันนี้คือแบบเขาก็เมตตาเราแล้วล่ะที่รักให้เรามาดูเนี่ย มันคือได้ดูแค่นี้ก็พอแล้ว บอกแล้วว่าเมื่อวานบอกน้องสาวว่าความสุขของพี่ก็คือได้แค่สัมผัสอะไรพวกนี้พี่ก็ดีใจแล้ว คือไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของ เพราะว่าแม้แต่ร่างกายสังขารตัวเราเองอ่ะมีค่าที่สุดละมีค่ามหาศาลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรายังไม่มีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของสักวันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งของมันไป เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ใช้สังขารนี้ร่างกายนี้ได้สัมผัสอะไรเกิดมาชาตินี้เราก็ถือว่าคุ้มนะคะ ได้ใช้ชีวิตที่แบบว่าคุ้มคือมองอะไรก็มีความสุขเนี่ยค่ะได้มีโอกาสได้เห็นได้สัมผัสได้กินอะไรที่เหลือเป็นกำไรของชีวิตแล้วอ่ะอ้าวบ่นอีกละ
อันนี้คือออกมาจากฝั่งนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ก็จะมาจากฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขาเรียกว่าเป็น sunset ฝั่งนั้นเราจะเห็น sunrise คือพระอาทิตย์ขึ้น ฝั่งนี้คือฝั่ง sunset นะคะ มันใหญ่มากอะแล้วก็มีโต๊ะ pool table. This is more like an entertainment. Oh, there's a house right there. See, there's a house. Oh, you do see? ค่ะใช่ไหม นี่ไงบ้านเราอยู่นี่ แอบมองน้องหมาก่อน อันนั้นเป็นบ้านของใครไม่รู้ แต่บ้านเราอะหลังนี้ <laughs> นี่ค่ะนี่ชั้นสอง นี่สระว่ายน้ำ
This house has four bedrooms. So this is a sunset view. Oh my goodness, they have bar.
Yes.
<laughs> He must have a lot of friends. <laughs> คือพี่สองคนนี้เขามาจากฟิลิปปินส์ค่ะ อันนี้เป็น sunset. Wow. This is set up for a party.
Open the cover because Yeah, no problem, no problem.
Yeah, you need to have a lot of visitors.
I keep
Yeah.
close.
You can see, oh my God, you see the big temple over there.
If we have this, everybody will be visiting us, right?
Right there.
Bedroom number one. ถอด รองเท้า
It's like the big brother to our door. I call it a suite already because it's bigger than a standard bedroom, yeah?
มันใช่ in the resort.
You can, but normally they put the furniture outside, but because it's raining.
All the lightning is
<coughs> นี่ชั้นบนแล้วนะคะ
Uh-huh.
อันนี้เป็น sunset.
Really?
This is
This is sunset, yeah, correct.
sunset.
Sunset, yes.
<laughs> นั่นแหละ
Yeah.
ค่ะ Here, so that's why. Oh, see, if you look down, you see another section right there, and that's Paco's and Coco over there. <laughs>
Oh, this is
See the big big temple over there.
not the same room, right, that we just left?
Are they using
<laughs> โอเค อันนี้อีกห้องนอนหนึ่งนะคะ คือ set up เหมือนกันเลย แต่ว่าเมื่อกี้งง I thought were we here before?
This is a bedroom 3, 4, and
ในต้นหางนกยูงเราปลูก60ต้นไว้
downstairs a bedroom 3,
ที่บ้าน
and 5 and 6.
หลังนี้ทำมา3ปีแล้วค่ะ ยังไม่มีใครซื้อเลย ขายอยู่ 37 หรือ 38 ล้านนะคะ ในวัดพระใหญ่อยู่นู่นค่ะ
Four bedrooms, yeah.
That's a robot cleaning the pool over there. I need one for my house.
ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย
So this is one bedroom, and one, and then one. So if you have kids, they can share. This could be their private area. So with this baby, ห้องนั้นอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้อีกหนึ่งห้องค่ะ
Oh my goodness, this is a master bedroom.
Yeah.
Is he pretty tall guy? Because the bed is kind of high up, right? I would fall. I mean,
But yeah, but you know, it fits perfectly in the style of the villa
<laughs> yeah,
as is.
I guess he's pretty tall.
This one's put it because not yet finished for
Master bedroom, and now we're going. It's set up like a resort.
It's quite big.
Very big. Oh,
And then the walk-in wardrobe here.
very nice.
Wow, now this is a bathroom.
This is, <laughs> and nobody can take.
It's like the size of our bedroom.
<laughs> You know, I'm taping this, sweetheart. <laughs> Yeah.
You need a big bathroom, you know.
Yeah.
Oh, this is a closet, walk-in closet.
Yeah. The walk-in closet.
ไปดูบ้านมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าบอกไม่ถูกถ่ายไม่ถูกว่าจะถ่ายตรงไหน ซ้ายหรือขวาเพราะว่าหลังใหญ่มาก แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาทำเป็นคลิปให้ดู จะทำให้ดีที่สุดให้ดูคลิปก่อนนะคะ และเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว EP หน้าเรามานั่งคุยกันว่าความรู้สึกเป็นยังไงพี่คิดยังไงคุ้มไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอ EP หน้าแล้วกันนะคะ เดี๋ยว EP เนี่ยพี่จะพยายามแบบรวบรวมให้ดูว่าแต่ต้องขอโทษจริงๆเพราะบ้านหลังใหญ่มากพี่ไม่สามารถที่จะแบบถ่ายได้ทุกที่เลยอะค่ะ แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีชนิดหนึ่งที่แบบได้ไปเห็นแต่สิ่งที่รู้เลยวันนี้คือ ของที่เราคิดว่าแพงที่สุด ไม่ใช่คือของที่ดีที่สุด หรือเป็นของที่ เราต้องการหรือว่าเหมาะสมกับเรามากที่สุดบางทีแค่ไม่กี่บาท ถ้ามันอยู่ที่ความพอใจของเราอะค่ะ ไม่สำคัญว่าถูกหรือว่าแพงอะเนาะ
ดวงใจของฉันทั้งแสนรัก
And the other one, the fan, the
เธอสุดท้ายที่ทำลายศรัทธาเธอปากบอกว่ารัก
Yes.
ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแล ปล่อยฉันเกยตื่นตาย และฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่ารักก็คือรัก